สวัสดีทุกคนกันด้วยนะจ๊ะ นี่อยู่กับ เอ็ม สตอรี่ นะครับก็นี้ เอ็ม จะไปดูผลว่า เอ็ม สอบผ่านหรือไม่ผ่านติดสอติดลอติดมอสอติดขอรอหรือเปล่า แล้วก็เราจะไปซื้ออาหาร บางสิ่งบางอย่างมาทำสิ่งที่เราอยากกินนะจ๊ะ เป็นเมนูอาหารนะจ๊ะ ใส่ชุด พละของโรงเรียนนะทุกคน แล้วก็เราจะห้อยตัวนี้ไปด้วย เราจะห้อยไว้เวลาถ่ายเผื่อเราไม่กล้าถือกล้องตัวนี้ นะจ๊ะ ก็ไปดูขออะไร นะ
เอาส้มก็ได้
ตอนนี้นะจ๊ะทุกคนเอ็มก็อยู่ที่ร้านซื้อสีแล้วก็ขายกล้วยทอดนะไว้ซื้อกล้วยทอดและซื้อสีด้วย
ไปลาดหน่อยนะ
ตอนนี้ก็ซื้อกล้วยทอดเสร็จก็จะมาเดินหาอะไรในตลาดนาสารกันก่อนเนาะ แต่ดูไปดูมาแล้วเนี่ยสิ่งที่เราต้องการมันไม่มีนะสิเพื่อนๆ เราก็เลยต้องกลับบ้านเพื่อไปตลาดน้ำพุต่อนะจ๊ะ ตลาดแถวบ้านเนาะ เนื่องจากตลาดนาสารเนี่ยไม่มีสิ่งที่ต้องการเลย ต้องกลับบ้านอีกแล้ว เสียเที่ยวเลย ก็ก่อนจะกลับบ้านนะเราแวะเซเว่นแป๊บนึงเพื่อที่จะ ซื้อของใช้ภายในบ้านแล้วก็ซื้ออะไรไปกิน แบบแก้หิวรองท้องกันก่อนนะจ๊ะทุกคนก็เซเว่นนี้เป็นเซเว่นสาขาหน้าตลาดอุดมศิลป์ ในตัวเมืองอำเภอบ้านนาสารนะจ๊ะก็ได้น้ำโค้กหนึ่งขวดแล้ว แล้วก็ก็เดิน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 หาต่อว่าจะเอาอะไรอีก นะจ๊ะเดี๋ยวเราจะทำภาพเร็วกันเลยเนาะ สวัสดีทุกคนต่อกันด้วยนะจ๊ะ ก็ตอนนี้เอ็มกำลังเลือกสินค้าอยู่นะจ๊ะทุกคนก็ตอนนี้ได้น้ำโค้กขนมสองชิ้นแล้ว
สบู่ล้างหน้ามันยัง
ทุกคนตอนนี้เราก็มาตลาดน้ำพุต่อกันนะจ๊ะ
ไปซื้อกินมันไม่ค่อยได้แรงก็แต่ปัว
ก็มาซื้อปูดองนะจ๊ะมะเขือเทศผักต่างๆ
เออได้นิดเดียวเลย
ที่จะเอาไปทำส้มตำกันนะจ๊ะทุกคน เออแล้วก็นี่คือปลานะจ๊ะนี่ก็คือบรรยากาศในตลาดสด
ได้พอ นั่นเขาเรียนน้องไม่นะแต่ว่าเป็นมัน นี่นี่น้องคอไหม เอาน้องคอ มันกี่บาทละ
ก็หลังจากที่เอ็มได้ไปข้างนอกมานะจ๊ะทุกคนก็จะได้สตรอเบอรี่นมสดมานะจ๊ะหนึ่งแก้วแก้วละยี่สิบห้าบาทนะจ๊ะที่ตลาดน้ำพุแล้วก็จะได้ขนมจากเซเว่นมาสองซองเนาะอันนี้แล้วก็สตรอเบอรี่ก็ประมาณสามอย่างแล้วแล้วก็อีกอย่างที่สี่ก็จะเป็นอ่าขนมค่อมนะจ๊ะทุกคนเป็นขนมค่อมนะจ๊ะขนม คนแก่ๆทำเนี่ยแหละคนโบราณโบราณคนสมัยก่อนแต่ก่อนเนาะ ก็แบบอืมห่อละยี่สิบบาทนะจ๊ะเราก็สั่งเอาห่อนึงแม่ค้าหยิบให้สองห่อเราก็เลยช่วยซื้อสองห่อจ้ะ